สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาเล่นน้ำเอื่อยค่ะน้ำปนหญ่ฝรั่งไปยังดยังีค่ะไปังดนะมาเห็นฟาร์มปลาโอโซชิคเก้นชิคเก้นโอโซอีทฟูดเราเฮดเหียจากแคนาดานะคะสู่ฟาร์ม from Thailand โอ้แนวกูดเฟน โอ้โหโอ้โเย่าสามเล็กๆแบบนั้นไ n ่ใช่ตัวใหญ่ไม่ o ช่ o ัวใหญ่ตัว o ห l ่มาโอ้ชอบต่อส o ้ไม่ชอบเหมือนก l นไม่ o อ w คุณ you าอนาับงัวโซนงัวงัวโซน มีทุกอย่างค่ะพอเงเศรษฐกิจพอเพียงจากเลี้ยงงูมีว Before we have the chicken over there Yes Before I come uh, the last year also chicken some more Now, Now we have some there and the rest here t e o w is empty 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 เป็นยานงูโซนเพื่น รัตหลงบอกว่ามันเบิดแล้วเพราะว่าง่วมันสิกินอาหารค่ะพี่น้องเนี่ยแซมเจกหน้ิงโอ้ยหน้า n ริงงานนับตรงนี้ MT Packet MT p o c k e t ไอ้บตไก่ง่วงงามเนาะป้าพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงเพราะยังมาจากแค่นราค่ะพี่น้องมาอยู่บ้านตอนแรกคู่มือเรามวลเรามีความสุขได้เลยเลี่ยงไกลบอประสด this one you like to bite me okay because t e eat food it's just that one eat whole day the rooster I'm getting old now see white <laughs> <laughs> old oh, yes ไก่เฒ่าแล้ววะมันตอดกระเก่งต้องเก็บไข่ขายทุกมือย่างๆเขาไปได้อยู่ทีเนี่ยเขาท่ามีเลยตี โอ้มาเป๊ะมาข้ามมาลาโอชิกินว่าลาโอชิกินนะมาเบิ้ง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 มาเบิ้งเป๊มาเบิ้งลาโอชิกินแนใอีหยังเราคือว่าลาวโอชิกินไก่งวงนี่บออือ คนเขาจะสือไปสู้เนาะสมสวนสัตว์เนาะโอโซเทนเทนเท้าสั้นบาดเทนเท้าสั้นบาทฟอร์มชิเกนวิเดียนเซยูเซลเย่ชิวอนชิวอนทูเซลอยูวันทูเซลชอนทูเซลฮ้ยพอหญ่เราเปล่าเราเจ้าได้อยากขายเราเป่าอันย่างนี้เลยพี่น้อง ยัง <laughs> by cow โอเคเขาบอกว่าพคนสื่อพ่นสื่อไปสื่อง่วิคนก็เลยขายโอเควเขาเอ่อันเยวเอ h วันทางคนเบเอ f โอเรามี็มีอนนี้มีสอวันเดียวันทีมอวันเดียวสอทีมอืม I don't know no I think one time. One year, but one We have five, five little one now. Okay. But before, um, about two months ago, have uh, maybe now this big. Now too big. But we have only two now. She sell four. <laughs> four ten thousand baht. So no, okay, No, good. no, no. She sell four, uh, four this big. Four too big. Uh, four hundred baht each. เพื่อนวันไป Okay. so first h e r friends a y two I say okay then after friend, when I go s h e I want two more I want two more We go to vanilla go to coffee or to to farm อ mm ันเอาไว้สวนสัตว์หรือว่าพวกร้านอาหารให้คนเบิงสินะพี่น้องตามธรรมชาตินอกไก่งวงห้าม vanilla Before we have many, many turkeys, but not now. Have to, have to raise again after After going to sell again, maybe. Eat whole day. Brand. Huh? Yeah. Ho oh, eat all time. whole the time. Oh. But. Sell the egg, buy food for turkey, buy food for chicken, buy food for fish. How many from the man? Oh, I don't know. แม่นคะเราต้องเห็ดโค้งมันขืนโค้งเล็กมันที่มันที่มันที่อยู่ทนเบกูดฟอร์มนั่งโซฮอตแต่ชล่้อนระหว่างเห็ดสูงใหม่ดีขนาดเห็ดต่ำ เมนเพราะว่าเราว่าเห็ดต้งสูงไหวดีเราว่าถ้ามันเห็ดตามกหนีมันสีหอน every every day I clean everything put every <pocket. S 3> day clean and we take to a place and put for fertilizer <c oughs> what what you uh food t h a t guava กหนาวเบอรอะไบักซีดาบักซีดาสีนกเห่อบักซีดาอะไรมร็งต้นจักนี่สิโอ้สีแดงที่เขาที่กัน Good girl. First <laughs> she likes, she go. <laughs> How many year? No, not one. One year? No, no. Probably six months. Six months. Oh, very big. Six months. What is it looking? The mother, mother cow. Yes. Uh, that cow beside her, her baby. Okay. Now mother pregnant again. Pregnant again. All women. All women. But the other one too small to have baby. <laughs> now I want to put uh, water on all the tree. Cow we okay. After if you walk down this we just plant these. What fe dada we know in that? some growing, some not growing. Yes. Oh yeah, you is. You're gonna start, yeah. So that again. what the minute you know, what I do, you know. But uh, all small banana tree. Yes. We have all down เด็กเขากินตอใบเด็กเขายังมีแค่ฟูเราว่าเผลอบ่ได้พี่น้องันเผลอเราปุ๊บเนี่ยง่วมากินใบมันโลดเรามาง่วมันกินเนี่ยนี่พ่อชันอือมีแค่ฟูวอนทูโก้พ่อใหญ่ดูดูพี่น้องเออเรามีมูเวลแล้วอธิบายให้ฟังของสันเนี่ยทุกอย่างเอาพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อเป๊ะเป๊ะเป๊ะไหนจะเข้าเบาภาษาก็พ่อใหญ่เนี่ยขดสอนเจ้า เอาเป้าได้บอฝรั่งเป้าเบิ้งฝรั่งเป้าเบิ้งฝรั่งเป่าเบิ้งฝรั่งฟอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดี